อย่าห้องล้างไม่ตุ่มตู้ให้ว้า
โอ้ยชอบเลย เก้าอี้หัก โอ้ยมาแต่เป็นน้อยเอ้ยเก้าอี้หักโอ้ยแม่
พากันมาดินอยู่เพื่อนเอ้ยบิวเหมือน
ถ้าได้เตะใช้ได้อยู่อืมเออแม่นเนาะอืมเออได้
น้องเจนให้น้องเจนจับชนนึงลูกละ
ประกาศขาย
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟซีทุกทุกท่าน
ประกาศขาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อย
อันชุดนั้นว่า
หนาไอ้ถุงอะ
อันเพจอันเพจที่ได้เอฟเลยดีเลยนะเพจอันนั้นเลยตัวดีอย่างนั้นนะ ที่เก็บไปทางได้เลยนะ
ตี เบิ่งย่างไปจะบ่เห็นว่าตีนมันกะ
อืมซูนี่เออดูนี่นะ ซูนี่อยู่สินะ
ทุจ้าทุจ้าลูกละ
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีน้องวะ
เจนสบายดีมาเลยเจน
โดย
สบายดี น้ำมือลูก
บอกบอกบอกน้องเจนนะลูกบอกน้องเจนนะ วัดเฮซี่เหรอ
เบิ่งตอนมันจับขึ้นมาเบิ่งคือใหญ่เลยดิเลย
อุ้ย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 
นะ S M L X L ใช้ได้แบบสบายนะ
เน่คนละส่วนลูกคนละส่วน
หรือว่าน่ะเบอร์ผิดป่ะ
<laughs> เดี๋ยวว่าเจ้าสิไปได้แต่ขนาดข่อยยังไม่ได้
S M L แบบไรดิ
เออ
อืม
ขนาดข่อยยังไม่ได้
แล้วเราหาสิบหาสิบกิโล หาสิบกิโลแล้วฮะ ใช้ได้นะเป็นเป็นผ้ายืดเป็นเอวเอวสบ็อกเนาะเนาะ
สบล็อกกระเบิงผานบ่เยอะ
ใช้ได้
แอบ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  ไม่สิดึงไง
บ่เบิ่งตอนเขาจับมาคือว่าใหญ่เนาะป้า
ฮิวฮิว
จ่อย
เออ ตัวมันมีแขนนะงามงามงามนะมันพอเห็นมันมีอันมาแพรยีนน้ำ
อืมออกไม้ไปเลยบัดนี้เนาะ ขาสั่นขายาว
มีแบบแพรยีนน้ำ
บ่ได้บ่ให้ไอ้ใช่ใช่
ไปใช้ใช้ได้แต่เสื้อ
อืม
บงยังบ่ได้
บ่ได้
จ้าจ้า อ่ะเอาจับคนละส่วน บ่มีอย่างลูกหล่ะมีแต่นมไปไปบ้านน่ะน้ำหันน่ะ
ป้า จ่อยมีได้ต้องลองเลยค่ะ
แน่น่ะ
มันจับมันขับมันขับผ่าแขนขับผ่าแขนโอ้ล่ะโอ้แพงแพงแพง
โอ้โอ้โอ้ ลูกหล่ะลูกหล่ะ ค่อยๆลูกหล่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอ่้ย <laughs> มันบ่ได้มีหยังลูกอย่าจับแห้งโทรเออโทรศัพท์แตกได้
แพงแพงอ่าขาแขนเนาะนี เก่ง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 เลยเก่งเก่ง
ถิ่มแห้งได้
แม่เจนี่
แกะยังนะ
เจนี่
โอ้น้องเจนดุดดุดออกเบิด
อ้าวอยากได้ครบมือเพิ่นน่ะคือหมดคือหยังได้จริง เออดึงออกวันนี้
นี่งอกลูกอะ
ก็ที่ออกนั่นแหละอ่านี่มันมากมากเลยสายเงาอย่างนี้จ้าขอจะได้คล่องคอ
เอาลูกเอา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 อย่าให้น้องได้อุ้ยเจ้าให้แต่น้อง มาดิดน้ำน้องกะ
กี้เหมือนใช่ปะ จะเออวิวมาเลย
อืม ใช่ลูก
มาเบิ่งแม่เบิ่งแม่มาแม่เบิ่งให้
ใช่ หารถใหญ่ไปมานะ
เอารีบ่
รถอาลีได้อ
ไปคำเนาะเอา
พออยู่ดีได้อค่ะ
ไปเที่ยวเลยจ้ะ
อยู่ดิมานะพี่จัก
อยู่ดีมานำจ้ะ
สี่โมงออกไปเนาะ
อืม
สามโมง
มีหยังลูกเหนื่อยหยัง
อย่าง อืมไปหาจุดเลย
อืม ย่านไปย่านไป
คิดได้มากินพระเจ้า
จะย่านไปลูก
มีได้รถ
ฮะ
มีได้มาก
ตะกี้ซื้อให้ตลอดได้อาทิตย์ตะกี้นะ
คิดได้มากินเนาะจ้ะ
อืม
โอ้
เอออัน อันนี้มา
เอา
ไข่บุเคนเฮ้ยฟังใช่เฮ้ยตัวนี้ จะมี
ของให้
ของดีไหมจ๊ะรุดออกเลย ไม่รุดออก
<laughs> โอ
อุ้ยมึง้เมียมัน
<laughs>
เอาว่า ดูดิมึงเอานี่มาคุณอ่ะ
ดิบ่ได้มาน้ำซ้ำ
อันนี้ว่าเอ้ย
อ่ะพูดมาเลย ปฏิไปผ้าวาดเปียก
เปียกกระบอกเอามือเนาะลูก
จอดมันพี่แท้ๆบ่
อืม ย่างมือเป็นกี่ตัวมือเนาะ
<laughs> อยากมาอยากมาบ่อยู่หาว่าหาว่ายังได้ตอนมาได้
อืม
แม่ว่านอนก็เป็นหยังจังไปบ่บ่
อุ้มน้องบ่ลูก อุ้มน้องบ่
แม่
จมไปตู้ว่าว่าเกี่ยวเกี่ยวข้าวก็
น้องคะเป็นไทย
บ่ได้เกี่ยวแหละคือประดิษฐ์น้ำ
อืม
เอ้ยบิวก็ได้วันนี้ว่าขึ้นไปน้ำอาท้องก็ได้ว่าโลดจำกี้จำกัดอยู่
น้องเป็นไข่เออน้องเป็นไข่เป็นไรดิ น้องไข่ให้น้องกินยาว่าเป็น
ของวัดก็มีเพื่อนค่ะ
อ่าท้องชื่อให้วาดแน่คน
ของเฮามีอยู่ในชื่อมันยังเนาะ
อืมน้องไข่เอาน้องนอนบ่ อืม
ลูกกินยังลูกกินยัง ลูกกินยัง
ลูกก้นให้มันบ่
ลงมาเลยว่า
อืมนอนนะ
แม่น้องอยู่เรเดอร์หรอวะ แม่น้องอยู่เรเดอร์
เดี๋ยวมันจะเลยเด้อน้องบ่
จะดิ่นบ่ได้หรอกนี่นี่นี่มันเหนียวมันเหนียว มันเหนียวนี่เจ้าบรินุ่งส่งขายาวมา
กินยัง เจ้าก็อมบ่
นอนน้ำอาเด้อ แม่เมื่อปะเด้อ
นอนมาบ่ กลับเมื่อพ่อมาบ่ อือฮะ
โอ้ ย เมื่อปะเด้อ
เจนแบบก็สักเจนนี่
อย่างนะเจนไปใช้นะลูก
เออ เจนไปใช้เจนประดิษฐ์อยู่ข้างนอก
เจนจินนอนนอนเด็ดเด้อนะ
อ่ะ เจนประดิษฐ์อยู่ข้างนอกเจนนี่อะวะ
กินนี่น้องพี่
ห้องนอกมาพี่
น้องกีรู
มาพี่เถอะ
แบบเพะ
น้องกีรู
ได้ยินแล้วมาเพียเพิ่นว่า
กินบ่กินบ่ขนมไทยนี่วะ
อืมขนมไทยได้นี่กะ
ขนมไทยช่างมาแล้ว
แม่อ้วนว่าแซ่บบ่ซื้อมา
รับไปให้ได้กับพุกมัน
เขาอยากได้กับพวกได้ว่าจะซื้อมา มันบ่อยากกินขนมแล้วมันอยากได้กระปุกมัน
เห็ดเขาอยู่ใส่มะขามดอง
เออถ้าเห็ดมะขามดองก็สิให้ใช้อยู่ <laughs> พอได้กิน
ขนมยังเคยเปียะวะ
แล้วพอกินแล้วเอากระปุกคืน
ขนมเปียะไหว้พระจันทร์บ่อน
บ่ กูกูเอาค่ากระปุกได้
กินมึงรู้ป่ะ
ชื่ออยู่อยู่อยู่ไทยกระปุกเท่าไหร่
ไรวะ
ร้อยร้อยกว่าบาทร้อยเท่าไหร่ปะ
มันหอนร่อยนะ
ฮอด
เก้าสิบเก้าบ่
เออเออประมาณนั้น
เด้น้องเจนมาแล้วเจนมาแล้ว
ทุเรียนจากอะไรนะ
เออ
ทุเรียนไอ้เป็นทั่วกันเลย
นี่เด้นี่นะเอาให้อาไหมน้ำเจ้านะ นี่
บ่บ่
ใส่ถั่วแน่นๆเลยใช่ปะใช่ปะของเทพนะ
มันกินบ่เบิดดอกนั่นนะ เป๊ะมาคลิป มาคลิปแซ่บบ่ลูก
สิชวนพ่อบุญไปก็บ่มีเงินที่ว่า บัดรถไปไทยไล่ว่าบ่มีเงินไป
อยู่แมคโครได้
ไปกระแพงพี่น้องเอ้ยชื่อหยังกะ
โอ้ยได้บ่ได้ไป
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
เฮ้ยอยู่หัวดิ
กันสบายดีแล้วบ่
แม่มเพิ่งเถอะ
ยังอยู่เนาะสบายดีลืมนะ
ของของของบ้านตัวนะ
เขาแต่ละเต้ามันแต่ผามันจะไปก่อน
พาไปคิดก้อนได้นี่ก็เฮีย
สงสัยบ่มักของอาดูสิ ให้อาบ่บัดนี้
บ่แซ่บบ่วะ
อากินบ่
ดิยาที่ถุงมันนะดิเด้อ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 
ยัง
<laughs> อย่าแกะเลยลูกพอแล้วพอแล้ว
อีหลาอีหลาสิกินบ่
แกะกันอย่า
ให้แม่จ่อยกินด้วยแม่จ่อยชิมมึงด้วย
มาชิมน้ำแม่อ้วนกันได้ไหม สิสิบอกแกะนะจ๊ะ
พอดูดิ
เอากินบ่
ขอนั่งดูดิเออ
อืม
ดูดิ
แซ่บคืออันว่าอันอันในเซเว่นอันว่า
ขนมนั่นแหละในเซเว่นนั่นก้อนน่ะ
ห่อใหญ่ๆตอนนั้นนะ
แต่แต่มันสิกลมๆทำนี่เนาะ
อืม
อืม
ตะกี้กันมักมักนะ
กันกับมันคือกันนะกินนะ
อืม
กินน้ำโตแล้วกันก็เบื่อกันกินยังไม่ได้กินอะไรยำจ้ำจะเจกัน
สั่งเขาซื้อมาให้เลยละ
แล้วขนมอันน้อยๆอันว่าน้อยๆอันหอมๆมาหล่อมมาแหลมเฮ็ดมือนะ
ได้กินได้ใบ
แน่
เบื่อแล้วนั่นกะ
ตะกี้กินได้ใบ
อันขนมนั่นว่าขนมพิงบ่เออขนมพิง
ขนมอบเทียนนะเออ
แล้วก็ไม่ได้กินแล้ว
อันนั้นเออยังไอเพลงดิเพลงไปเฮ็ดงานอยู่หมู่เปียกับเสี่ยวจะไว้เนาะ สบุญเนาะสบุญปล่อยเนาะ
ไอ้
มันมาตะกี้มาให้ตอนมันมาหนึ่งแต่สามสี่ก้อน
อืม
มันมาได้เขาไปหาเงินมาใส่หนี
<laughs>
เอาเลย เอาตั้งแต่พอมันเป็นพอแล้วอาจจะทันได้จับใจมันแต่มันมันมาครอบได้นะถ้าเขาเดียวเกี่ยวเขาแต่เอาใส่ลูกแม่แม่เขาเลี้ยงนะเขาสิไปมันไปคนเดียวก็ได้เงินแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้เงินได้มันอ่ะ
มันไปหักได้เลยนะ อืม
ไปโรงงานขนมนี่นะ
อืม
อืม
ลุงเปี้ยอยู่อันดาเนี่ยเฮ้ย ที่มีวัดจีดีเจดีเจดานะ แล้วห้องยัง
มาเจดีเจลาอยู่เซเนปัน
อ้าววัดเจดีอยู่ไทยอยู่เลยแล้วห้องแถวนั้นแถวยังไง วัดดังๆวัดเจดีเด้
เดี๋ยวอะไรบ่
เออแถวเยาวราชยังไง
ไปเฮ็ดงานนี่
ได้เงินไปมันได้แบบโอ้น้ำเด้มันได้โอ้น้ำแบบเงินเดือนมันน่ะคนเก่า
อยู่ แม่นขนมนี่นะมันสิมีโอ
อืม
กันเคยอยู่แต่กี้แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นขนมอันนี้
อืม
ขนมเปี๊ยะอีกแบบหนึงนะ
เอาเงินเดือนอันเงินเดือนคนเก่าสิให้สองหมื่นได้ป่ะจอยเขาเฮ็ดได้เนาะ
พอเฮ็ดแล้ว เดือนสองหมื่น
อ่ะไอ้คุมมาแหละ
แม่นบ่
อืม
โอ้ยเออครูมาสั่งชาเขียวมากินเนาะ
ชักมุงแล้ววะคุมคือมาไป
ได้เกี่ยว สามโมงบ่
เออ
สามบ่
อืม
ขอจะมุ่งเลยจะมุ่งไปจ่อย
เขา ถ้ามันไปเศร้าก็เลิกเลิกไป
คือพ่อเฮ็ดได้นะ
มือมันก็ไปเจ็ดโมงมือมันก็ไปหกแต่หกโมง
หกโมงทำไมเลิกบ่ายโมงบ่มันสิประมาณนี้
อือ เออบ่ายโมง ก็จะมาเฮาไปสวยมันก็ยวนมาค่ำอีก
น่ะเจนนี่คิดดื้อ
โอ้เจนพู
นะ
นี่เห็นประตูนะวันนี้
เจนมาพี่ได้เหรอห้องเจนมาพี่ได้
อันนี้เต้วก็เลยเอ้ย
มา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 
ให้ดิมามามันน่ะ
ไป
ผู้คือมอนผู้ทหารอยู่หัน
น่ะ
เอาโอ้โอ้โอ้
พี่มาพี่ลูกมาพี่ มา
ไป
มานี่
ให้อันนี้เอาออกแต่ตู้
นี่ อืมคันพุงบ่
เอ็ดเทศอยู่เนาะ โอ้ย
เอาเลยแม่มาเป็นแม่
นี่นี่มาลูกไปมาลูกไปโอ้โหอ่ะลูกอ่ะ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 แพงแพงแพง แพง
มันว่าพิษอันกินจับเจียวบ่
หืม พี่ตู้นะแล้วเป็นยังกัน
หอนไหน
อ๋อเด้กินเตากินเอาค่ะ
อืม
ตำแจ่วพริก
นะคะจับเจียวพี่
อันอยากเพิ่น
อยากก็บ่ได้เด้นอนตามใจปากก็บ่ได้เด้
อันอยากเพิ่น
เนาะ
กินไว้นอนกินแบบนี้เจ้ากะ
มาอยู่เลยเนาะบ่ะ
นอนกินแบบนี้เออนอนนงตักอาฮะ
อืมแม่นบ่
นอนโดมขี้ไข่แล้วนะ
ดอก
ช่วงไหนแม่พาเมื่อได้นี่ ยามฝนตกห้ามรถถีบไปพาเลยหากระเปงมาเบิดล้านซีนี่นะ
ชื่อใหม่ดีกว่าที่ว่า
เออ
ชื่อได้ไผบ่สีด่านบ่ฮอนบ่สีด่าน
หอดบอกว่าดื่มนะตอนนั้น
เฮ้อ อยู่น้ำมันปิดอันน้ำมันหันไว้ได้ปะ
ดื่ม
น้ำหัวแก๊สนะ
อืมขาไขว่หาง
เว้ยอายแน่
ไป
อืม
มึงแน่สดิบนะอายเอ้ยดีแน่
เมื่อนั้นนอนขาไขว่หางใส่ชุดนอนนอนขาไขว่หางเบิ่งโทรศัพท์
ติดกับแหลกอยู่ ใส่ถุงตีนให้มันเลย
ให้คงตี
ฉันจะบ่อยากให้เจนนี่ดิ้นนะกลางคืนนะ ฉันอีกหน่อยมันนอนควงให้มาหัวใจให้นะ
มันเป็นน้ำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะเอาใส่ได้
จักคอยใส่นะนิ่งอยู่เลย
บ่
ลองมึง
เอาก็ไว้ใส่ถุงตีนกันเนาะนอนเดี๋ยวตกเสือ
ลองมึง
บอกเงินใช้ถุงตีนนะ
เออเราไปนอนควงเออนอนควงอย่างนี้เนาะ
<laughs>
นอนงะ
นอนงะท่านควงแน่นั่น
นอนนั่นตะกี้นั่น
นอนแบบระวังโตเนาะเอาเงินน่ะ
อืม
นี่
นอนแบบ
ว่า
ก็อันมา
ระวัง
อันเสือก็ฮือขึ้นฮือขึ้นได้
กำแพงมาสินะ ปกปกก็เลยได้นี่นะ
ถ้าบ่ใส่เสื้อในนะนอนกับหมู่นะ เงินแน่ฮือขึ้นฮือขึ้นได้
<laughs>
ถ้านอนกับหมู่ถ้านอนผู้เดียวให้อยู่ ถ้านอนกับหมู่บ่ใส่เสื้อในอะวะเพิ่น
ต้องใช้อันบารุ่นแบบว่าบาติดแล้วนั่นนะว่า
อืม ฮือขึ้นได้และก็อันแบบว่า
<laughs> บางแน่จะเงินเขาว่าเจ้าอะ
ถ้ามันเปิดกล่องได้แล้วเนาะ
เอาเมื่อนั้นเราเปิดกล้องบ่ดูว่าเราเบิ่งคลิปแล้วไม่ตู้เป็นอะไรเห็นอยู่ดีไปนอนนำอ่ะดูแต่ก็ไปถามว่าไม่ใช่คือผู้อ่ะ
<laughs> เนาะว่า
ถ่ายคลิปนะ
มันนั่งกินตุ้มมีไปดิ
เชื่อแม่บายได้ดิ
เดี๋ยวได้ไปคอแน่ลูก
เอาไปให้แม่ไป
คอแน
คืน่
เอาไปให้แม่ไปให้แม่ไป ให้แม่เด้อ
ไปลูก
เล็กหน่อยแต่ละคนอีกอะเนาะ
ให้แม่เด้อ
บ่ได้คือกันนะแต่ละคนนะ
โอ้
ยื้อแต่ละแบบแต่ละนั่นได้
โอ้โอ้โอ้ไงลัง ผมก็มัดแต่บ้านนี่แหละ
บ้ามาในเช้านี่
บัดนี้บัดแบบรุนแรงอันนี้กะ
บ่แพ้กระโต
บัดบัดอันบัดเน่ๆบัดแบบเบาบางอ่ะนะ
เนี่ยบ่แพ้บ่เพื่อนน่ะนะ
มาเมื่อนั้นมามากับยุรีกับบ่อยากเมื่อได้นั่นก็ได้
เออ อันนี้กะนั่นอันนี้กะ
เอาวะ อันนี้คักแล้วมีหมู่อันนี้
เอ้ย
อยู่เลยกับแม่กับเอ้ยพา
อยู่แต่กับหมู่อันอยู่แต่
อยู่แต่กับคนเฒ่านะนี่นะ
อยู่แต่กับนั่นแหละจังมันจังนั้น เด็กน้อย
บ่ละเออหมู่ละหมู่จักหน่อยสิมันจะเห็นมันจะแอเนาะ
เวลามีหมู่ก็มีแต่อีนะอือ
อืม
ต้องพาออกนอกเรื่อยเด้อบัดนี้เด้อ
เพราะว่ามันมีแต่ผู้ใหญ่ได้ตามใจเพิ่นว่าได้วิ
อืม
เออ
ชังกะ
เออ พระเจ้าพระเจ้าบ่ลองมึงมือลองขี่รถมาแบบแบบลองดิดลงเฮียนน่ะสิเป็นจังไดเด้เนาะ
ฮะ
แต่พามาดิดโรงเรียนนะ
มันบ่เล่นไดเนาะจอยมันยืนเกเรได้ยินบ่
บ่ได้นั่นได้
มันบ่ได้คึก
ซ้ำ
ให้
คืนน้ำหมู่ได้นี่
ซ้ำว่าบ่บ่นั่นนะบ่บ่ได้นั่นได้
เพราะว่าอันนั้นบ่พาเลย
แต่แต่มักสิได้เลิกแล้วข่อยป้าไอ้ขึ้นผู้เดียวยังให้
บ่ว่า
อืม
ตอนบุญชงเครือนะให้กว่ากว่าอยู่ของเก่า
อันนี้มันขี่อันหมุนๆนั่นน่ะเลยหนังขี่เลยนี่
อืม
ป้ามือ เวียงก็โอ้ยเฉียวนี่มาเชียงว่าเล่นๆเลย
ตะกี้ว่าเนาะตอนน้อยเนาะ
อ่ะ
เฮ้ยสัตว์
ขี่เขาจะไปจากลงนะจะ
อันนี้มันบ่อยากขี่อะไรแบบนี้นะอ้วน
ข่าวอะไรวะเนาะ
อยากดินสไลเดอร์อันมาอยากไปกระโดดนั่นเอง
อืมเด็กดึงนะ
เด้งดึงกันดิ
บัดหมู่กระโดดหมู่หมู่กระโดดน้ำนากาให้
หาชื่อให้วาดเลย <laughs> หาชื่อให้วาดเนี่ย
มันมันเป็นคน
ใส่หัวนั่นน่ะกูอยากหัวแม่เลื่อนท้องมาแล้วกู งามแน่เลยนะเอาชื่อให้วาดแน่นว่ะบอกพ่อบุญชื่อให้วาดโดดมันว่ะแล้วมันก็ย่างหนีได้ กูว่าโอ้อีอันนี้ ถ้าว่าว่าสิขอเงินพ่อมันนี่โอ้ไม่ได้เลย
มึงรู้ว่า
ดีได้กินอันหนึ่งแล้วแล้วกินหนึ่งเนาะค่ะดีเราเป็นน้ำกระปุ่นกินเองเนาะเนาะ
นี่ได้ อ๋อเราว่าสิเฮ็ดอยู่เราขี้ข้านไหนเราอิ่มเลยเราขี้ข้านไหน เอาเราว่าเราสิเฮ็ดอยู่เราว่าปลากูขัวไว้เรา
<laughs>
เพื่อจะสองสามเดือน
อืมเจ้หงกลัวเร็วสองสามเดือน ที่เราขัวไว้นะกูเห็นอยู่ในข้างตู้เย็น
อืมเงินที่ของกูเริ่มจากว่า
ไปโดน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 นะ
บัด
ก็ได้อยู่วันสองสามเดือน
หนึ่งนอคากับตำเจียวมันก็เบิดเท่านั้นแหละเนาะ
มึงในผ่าน้องเจนได้นี่เจ้าคือดึงมันย่างย่างแท้นี่นะ
พริกมันก็เพชรอะที่ค่ะอีก
เอาเป็นหยังเอาขี้ในห้อง กัดแก้มอะกัดแก้มมัน
อ้าแพงแม่ไหวแท้นะ
มันแน่นกัด
มึงเนี่ยแพงแม่ไหว
เริ่มแล้วเริ่มหาแล้วหาเชิญเลย
กัดได้จังไงกะ กัดกัน
<laughs> มึงเนี่ยน้องน้องแพงแม่นะ
แม่
วาดมือสิแพงแม่เด้อวาดนะ
บ้าไปไหนบ้าบ้า บ้าแพ้แม่แล้ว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 
วาดได้ค่ะแพงแม่นะกว่า
เดี๋ยวรอน้องน้องแพงแมน
มึงเนี่ยน้องแพงอ่ะอื้อโห
เบิ่งปากแขบ
อืม
ปากแขบได้กินนม
โห <laughs> เก่งนะเจนนี่
มันแน่น้องนะเจ๊
จักวัดใส่หยังกันเนาะ
อืมจักใส่เอาน้ำมาในให้ได้
เอาโทรโทรศัพท์ให้จักเบิด เนี่ยมันหามันหามันหาเหมือนกัน
ยิกวันนี้หาแน่
เนี่ย
ยิกกันหน่อยๆ
เอาเบอร์แทงมันอ
อันนี้ก็ไล่อยู่นี่ก็เอาใส่หันใส่นี่ก็
ืม
ได้เยอะนี่
ไล่อยู่นี่ก็
ถามเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ลองใส่มันยังจะไปเอาให้
อืม ใส่ก็ยังย่างแจ๊กๆอยู่นี่ก็
เอ้ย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 ฮอนดากนี่ฮอนดากไอ้ดีเบิ่งดูฮะ
บอกไอ้ดีเนี่ยลูก
มิกเนาะลูก
ไม่เขียนหนังสือ
อีกสองสามมื้อก็ปีสามเดือนนะนี่
เจนนี่ป่ะ
ยังปะ โกโก้โกใช่ปกติ
เป็นอย่างเดียวในฮอนทองค่ะทำเนาะค่ะ
เจียว
อ่าอาจารย์ว่า
<laughs>
น้องเกี่ยวเข่าแล้วบ่
ไปเกี่ยวเขาแล้วว่าปะตา
เบิดพอเดือน
บัดข่าวเดือง
ไว้เดี๋ยวเราเราเฮา
จ้างเลย
บ่ได้พักแล้วเนาะ
เอาจ้างสองมื้อ
ไม่ได้จ้างกันนะเฮ้ยเอ้ยเอาเงินนะเอาเงินไปจ้างเอาไปซื้อกินกัน
ความประจอย
ใช่แล้วอีแม่บ่นะถ้าเป็นจำเป็นนะถ้าว่าเฮาบ่จำเป็นนะ
อดเอาเลย อดเกี่ยวไป เดือดแล้วแล้วอยู่เด้ เพื่อไปซื้อหมูกระทะซื้อเพิ่นกินซื้อข้าวไม่ตู้กินเมื่อวานนี่
เราจ้างสอง
ลุงบุญว่าจ้างมาจากล้านหนึ่งเอาเงินล้านหนึ่งไปซื้อกิน
เออร้านนึงที่เรากินว่าเราก็ได้
อืม
ได้รู้ว่าเนี่ย
อย่าเขียนนะลูกมันเปื้อนนะลูกละ
นี่ได้ตัวบัดมันบ่มีคนบาดนี่
อืม มันมี
บ่จ้างบ่หยังบัดมันก็จะ
เขียนใส่ปื้มเขียนใส่ปื้ม
อ้วนอ้วนมันใหญ่เฮ็ดอ้วน
เขียนไม่ออกเลย
ใหญ่สันเฮ็ดนั่น
เฮ็ด
เมืองแนวเมืองนอกแนวเมืองนอกแนวหน้าแรงว่าเลยนะ
อ่า มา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 ให้เฮ็ดมา อันไหน
มีอย่างโอ้
เอาไม่เฮ็ด
เฮ้อเฮ้อ อย่าอย่าห้องล้างไม่ตุ้มตู้ให้ว้า
โอ้ยชอบเลย เขาอีก โอ้ยว่าจะเป็นน้อยโอ้ยเขาอีก โอ้ยเรื่องแม่ไง
เอ็น
มึงไง วัด
โง่เลยซื้อกันปีใหม่แล้ววะ
ดีเด้
หักดังตับเลย
เลย ได้
ตัดออกให้มันซ้ำกันด้วย
เอาแบบ ย้อนเอง
เที่ยวลุงบุญนั่งของอีอีวาดนะ
ไอ้
ตัวนั้นมันทบเลยตัวนั้น
มันเล่าอ่ะ
อ่
อืม
มันกำลังเออกำลังเล่าไปสิแหละลุงบุญนั่งของอีวาดนะเนาะ
าบอกว่า เจนตัวเฮ็ดยังนะ
โอ้ขาขาไว้น่ะขาตัวนี้ก็จนจนเล่ามา
นั่นนี่
อืม
แจ็คเกอร์ก็นั่ง แจ็คไผ่ก็นั่งก็ไม่กวน
อืมฉันไปเอากี่ไอ้ซื้อ
เดี๋ยวเฮ้ย
เห็นป่าวะ
แม
หักแล้ว
่
เพิ่นนั่งยอฮอนข้างแน่เพิ่นน่ะเนาะ
ห่อนนะมันวับเลยดิ
แม่ ดูบิวหัก
ฮอนหลายเทื่อฮอนนั่นลูกเพิ่น
หักแล้ว
แต่บ้านยังซื้อสองโตเลย
หักแล้วขึ้นได้เลยเนี่ย
ตัวอะไร
ตอนนั้นแปดสิบเนาะอันก็มาเซ็นไป
อืม ฉันไปเลย
เอาแม่
ฮะ
แม่เชแม่
เสียบช่างมิกมันบริเสียดออกเลยลูก มิก
นั่งลงเลยเจน
เจน เจนเจน เจนหนักไปใช้นั่น
หลักเราตอดแบบนี้ไว้
เจน
เอ๊ะหักแล้วสิลูก
หักแล
หักแล้้วลูก
ว หักแแล้ว
แล้ว
จับหลักต่อต่อแต่เอ้ยเอ้ยตอนนี้เอ้ย
ไปนั่งไปนั่งเด้อนั่งเด้อไปนั่งเด้อนั่งได้บ่นี่
นั่งกับไงล้างแน่นอนลูกนะ ยังหนังโอ้หายไปนะ
ให้ไปดี
เทียบแต่เดินมาต่ำนี่ หมุนติ้วติ้วลงนี่โอ้
ยังนอนได้บ่
แพ้
ตกเลยลูกตกเลย มาดเอ้ยตกเลยลูก มึงแน่นี่ก็ห่วงอาแล้วนี่ก็ได้
ใช้เต้านมน่ะ
ไปค่ะ มากูประตูว่ากินนี่
เอาน้องกินนมกันแล้วนะ
ฮะ
ให้น้องนอนก่อนลูกเด้อ ยายายัง เอาแม่ใบไปปะละบะนี่
โอ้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  โอ้โอ้
เซตบะนี่เซตบะนี่ แม่อ้วนเอาบุกุ้มบะนี่ เซตบะนี่ เซตบะนี่ เจน เจนเอ้ยเจ้าอยากนอนบ่ลูก
แล้วเอากลับมาเลยว่านี่
เออแม่ไปขายของก่อน อ่าขายของก่อนนะลูก
ใส่ใส่ลูกใส่ใส่โอ้ของของเอื้อยอันนี้ ของเอื้อยบ้านตัวนี้ของเอื้อยบ้านว้ามึงได้ขี้ดังจะชิออก <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่เติมก่อนแม่เติมก่อน
นี่นะป้าจ่อยเขาสร้างบัวมันเป็นเปลี่ยนชุดเก่าใหม่
โอเคโอเคเบิ่ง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 ป่าอ่องให้มา นู่นนะแม่แม่บายบายเติมนะแม่บายเติมนะ เมื่อน้องตื้มนะพุ่นละ เมื่อไปสปะ เมื่อเนาะ เมื่อหาพาเนาะ เบิ่งเบิ่งหาแม่เบิ่งมุดว่าจัดคอนะ มาพี่เบิ่งแม่เบิ่งมุดให้เบิ่ง
เฮก็ยังนี่
หูหลังเลยนะที่
อืมนี่
พี่กันได้น่ะนะ
ต่อไปได้
บาดบาดมันหักแล้วมานั่งลูกมานั่ง <laughs> มานั่งมันหักเลยดิ หักแล้ว
มาละ
ทำมา ทำมานั่งของเฮาอยู่เฮือนลูกเด้อ
มาไปแล้ว
<laughs> เจนเมื่อไงลังเลยด้วย เจน
เจนจ้า
<laughs>
เป็นสงูสเก้ขึ้นมาสิหัว
เออนอนลงหมอลงหมอตื้มลงดะ
โลจ้า
ฮัลโหล
จะกินได้บ่แบบนั้น
หาไปใช้ลูก
<laughs>
นี่เห็นนะ